กลับเข้าสู่รายการ The Family Business นะครับก่อนที่เราจะไปทราบผลโหวตของสมาชิกในครอบครัวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถามน้องๆที่มาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก่อนว่าน้องๆแต่ละท่านนั้นเชื่อในแนวความคิดของใครเพราะว่าอะไรครับ ใครพอจะให้คำตอบพี่ได้บ้างครับเชิญครับ
ค่ะเชื่อในแนวความคิดของคุณลูกนะคะเพราะว่าอาชีพชาวนาเนี่ยเป็นอาชีพที่มีความสำคัญค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าให้ลูกเนี่ยได้ทำตั้งแต่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นการสะสมประสบการณ์ค่ะแล้วก็จะทำให้เขาอะมีเวลาอยู่กับครอบครัวแล้วก็ได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ครับ เชิญท่านต่อไปครับ
ค่ะก็เห็นด้วยกับคุณพ่อนะคะก็คืออยากให้คุณเกรียงศักดิ์อะค่ะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะจากที่ทำงานค่ะพอคุณพ่อทำงานไม่ไหวเนี่ยก็ค่อยกลับมาช่วยคุณพ่อค่ะแล้วคือเอาความรู้ที่ได้อะค่ะมาพัฒนาให้ดีกว่านี้อะค่ะ
ครับ ท่านต่อไปครับ
ชอบความคิดของคุณลูกครับเพราะว่าคุณลูกเนี่ยสามารถประยุกต์สินค้าของคุณพ่อให้มีคุณภาพให้มีรายได้เพิ่มขึ้นของครอบครัวครับ
ครับ คุณผู้ชมครับและนั่นก็คือความคิดเห็นของน้องๆจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับทีนี้มาถึงความคิดเห็นผลโหวตนะครับของคุณผู้ชมในห้องส่งที่มาชมรายการนะครับวันนี้ผลโหวตสูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเชื่อในแนวความคิดของ คุณลูกครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เชื่อคุณลูกนะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เชื่อในคุณพ่อนะครับ และอีกหนึ่งเสียงโหวตที่เชื่อได้ว่าเป็นกำลังใจสำหรับครอบครัวนี้นะครับครอบครัวพรหมพันธ์ ผมขอเชิญสมาชิกทุกๆท่านครับที่ด้านหน้าเวทีได้เลยครับ สมาชิกในครอบครัวท่านแรกนะครับเสื้อสีฟ้ายืนสวยอยู่ทางด้านนู้นนี่นะครับเป็นคุณแม่วิมลภรรยาของพ่อนะ นะครับท่านที่สองนะครับชายหนุ่มแต่เพียงผู้เดียวนะครับชื่อว่าคุณแชมป์เป็นน้องภรรยานะครับท่านต่อไปนั้นคือคุณแอลเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับแล้วก็คุณพี่เสื้อสีชมพูคือคุณเรนูนะครับเป็นคุณอาท่านต่อไปนั้นคุณปิ๊กเป็นภรรยาของคุณเกรียงศักดิ์วันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับที่ผมแนะนำแต่ละท่านนี้นะครับเพราะว่า ผลโหวตของสมาชิกในครอบครัวพรหมพันธ์ ออกมาที่ สี่ต่อหนึ่งครับ
ใครที่เป็นหนึ่งในนั้นน่าจะกดดันมากๆตอนนี้ เป็นผมผมจะรีบกรีดคอตัวเองตายเลย
ผมผมถามคุณคุณลูกก่อน
ครับ
คุณคิดว่าสี่เสียงที่สมาชิกโหวตเนี่ยเป็นของเราหรือเปล่า
อ่ามันแน่นอนอยู่แล้วครับ
แน่นอนเหรอฮะ
ใช่ครับ
คุณมั่นใจขนาดนั้นเลย
คิดไปเอง
เนี่ยเห็นไหมเห็นวัยไหมครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวัยกับวัยเดียวกับผมซึ่งจะมีความคิดคล้ายๆกัน
ครับ อ่า
ซึ่งถ้าเกิดความคิดคล้ายๆกันก็ต้องเลือกผมอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับ
มั่นใจขนาดนี้คุณก็สามารถชี้ได้เลยสิครับว่าสี่คนไหนที่เลือกคุณโหวตให้กับคุณ
คิดว่าไม่น่าผิดพลาดยกเว้นแม่คนเดียวครับนอกนั้นเลือกผมหมด
เดี๋ยวก่อนคุณมองตาแม่คุณคุณแม่มองมาเนี่ยแหมแม่เลือกลูกนะ
มันจะฮากว่าครับถ้าทุกคนเลือกแล้วยกเว้นภรรยาตัวเองนะฮะ
<laughs> คุณมั่นใจแบบนั้น
ครับผม
ไว้ใจลูกตาบอดข้างถ้าไว้ไว้ใจลูกจ้างตาบอดสองข้างเลย
คมกิ๊บคมกิ๊บเลยครับผม
มากนะฮะ เดี๋ยวผมจะเรียกชื่อแต่ละท่านเมื่อผมเรียกแล้วเนี่ยนะครับให้ก้าวออกมาด้านหน้าท่านแรกครับคุณแชมป์ ก้าวออกมาเลยครับ ท่านต่อไปนะครับคุณปิ๊ก เชิญครับภรรยา ท่านต่อไปคุณแอลครับ และคุณเรนู สี่ต่อหนึ่งคุณแม่ยืนอยู่คนเดียว อ่ะ
ไม่ผิดคาด
เอาอย่างนั้นเหรอ
อ่ะแน่นอน
แน่นอนนะฮะ
ชัวร์ครับ
คุณมั่นใจว่าสี่ท่านนี้เลือกคุณเหรอ
ไม่น่าจะใช่
อ้าวเดี๋ยวมาดูถ้าพลิกว่าใช่จริงๆฮามากเลยนะถามทั้งสี่ท่านนี้ครับพวกคุณทั้งสี่ท่านนี้ โหวตให้กับใครครับ
ลูกครับ
ไปยืนเลยข้างๆเลยฮะ เชิญคุณแม่ครับคุณแม่ทางนี้ครับ โอ้โห
แม่ถ้าแม่ไม่โหวตให้พ่อแม่จะไม่ได้กลับหรือไงฮะ
แม่ผลโหวตออกมาแล้วนะครับสมาชิกในครอบครัวพรหมพันธ์นะครับส่วนใหญ่โหวตให้กับคุณลูกครับ มาถึงคำตัดสินของท่านประธานสูงสุดเชิญตัดสินครับ
ขอถามหน่อยคุณพ่อ คุณพ่อเรียนจบ ชั้นไหนฮะ
ป สี่ป สี่ครับ
ป สี่ใช่ไหม
ครับ
ลูกจบปริญญาโทใช่ไหม
ใช่ครับ
คือคุณพ่อจะเป็นที่ปรึกษามหาลัยไหม เพราะเรื่องของเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนี่นะ คนจบป สี่ เก่งมากอ่ะคือที่พ่อพูดมาพ่อบอกว่ามันมีนาอยู่แล้วใช่ไหมถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยยังมีรายได้จากธนาคารอยู่
ครับ
เหมือนกับครอบครัวเนี้ยยังมีรายได้อยู่หลายทาง
ครับ
เหมือนกับไม่ได้เก็บไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวถ้าเกิดอะไรขึ้นมันก็แตกหมดอย่างเงี้ย นี่คนไม่ได้เรียนหนังสือปริญญาโทนะ แล้วอย่างตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาฝึกลูกเนี่ยในกระเป๋าเก็บตังค์สำรองไว้ลูกเผื่อฉุกเฉินแต่ห้ามใช้นะ คือหลายอย่างที่คุณพ่อพูดเนี่ยเป็นการบริหารความเสี่ยงนะซึ่งธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยสอนกันน่าดูเลยว่าเราจะจัดการกับความเสี่ยงยังไง แต่บ้านนี่เนี่ยครอบครัวเนี่ยมีเรื่องนี้เป็นทักษะของคุณพ่อถึงแม้ไม่ได้เรียนหนังสือมากนะเป็นข้อดีนะคะที่ชาวนาคนนี้ถึงไม่ใช่ชาวนาจนๆเป็นชาวนาเงินล้านซึ่งแตกต่างกับชาวนาอีกเป็นสิบล้านคนในประเทศไทยแต่ว่ารายการวันนี้คงเป็นรายการที่อย่างน้อยช่วย ให้ชาวนาไทยเนี่ยไม่ขายนาเพราะถ้าเกิดทำถูกวิธีแล้วบริหารจัดการความเสี่ยงถูกวิธีแล้วเนี่ย ชาวนาก็ทำเงินล้านได้ สามารถจะดึงลูกถึงแม้ชาวนาไม่อยากให้กลับมาเนี่ย เขาอยากจะกลับมาเพราะจริงๆแล้วลูกชาวนาในปัจจุบันอยู่กรุงเทพค่ะขับแท็กซี่ลูกชาวนาปัจจุบันอยู่โรงงานค่ะเป็นลูกจ้างเพราะมันเป็นอาชีพที่ไม่สามารถทำเงินได้อีกแล้ว ทำแต่หนี้สินแล้วก็กินแต่โฉนด ชาวนาไทยนะมันก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะกลับมาถึงครอบครัวนี้เมื่อกี้คุณลูกบอกว่าปมในใจของผมตั้งแต่เด็กคือผมเห็นพ่อเหนื่อยมามากแล้วลูกรู้ไหมว่าปมในใจของคุณพ่อคืออะไรเอาอย่างนี้ให้คุณพ่อทายว่าความฝันของคุณลูกคืออะไรในอนาคตและให้ลูกทายความฝันของพ่อสิ่งที่เป็นความฝันสุดยอดของคุณพ่อคืออะไร
เขาอยากให้ลูกอยู่อย่างมีความสุข มีรายได้พอที่จะเลี้ยงดูชีวิตเลี้ยงดูตัวเองอย่างสบาย แค่นั้นผมคิดว่าเขาก็พอใจแล้วครับ
ใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ครับ
แล้วความฝันของลูกล่ะเขาอยากจะเป็นอะไรในอนาคต
ที่เขาความฝันของลูกก็คือที่ลูกที่ที่อยากจะกลับมาทำนาคืออยากจะมาเพิ่มมูลค่าแต่ที่ลูกจะมาเพิ่มมูลค่ามันไม่ไม่ตรงใจกับที่พ่อเป็นอยู่
เพราะงั้นถ้าเกิดลูกกลับมาลูกก็อาจจะทำอะไรในแนวที่คุณพ่อเอ่อไม่ได้เห็นด้วยถามคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งว่าคุณพ่อเริ่มทำนาเมื่ออายุเท่าไหร่คะ
เริ่มทำนาต้องอายุป สี่ต้องอายุสิบเอ็ดขวบ
ถ้าฝึกทำนาแล้วเก่งเหมือนคุณพ่อก็ต้องใช้เวลานานแค่ไหน
ก็คือลงถ้าเกิดคนเอาใจใส่มันก็ไม่ไม่นานมันก็เก่งได้อย่างเช่นนาบุคนาข้าวแตกกอดีเพราะน้ำแห้งตลอดเลยข้าวมันก็ปรับตัวอย่างรากลงลึกแตกกอดีก็ทำให้ได้ผลผลิตที่ดี
ที่คุณพ่อพูดมาเนี่ยลูกคนนี้เขารู้ไหมเขาเขาสอนเขาเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขารู้ไหม
ก็ ก็ ก็คือไม่รู้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ถึงขั้นต้องแนะอย่างนั้นไง
คุณพ่อมีความรู้เยอะมากนะคราวนี้หันถามคุณลูกหน่อยคือเหมือนกับลูกเนี่ยมีธรรมชาติของการเป็นผู้ประกอบการ คือมีไอเดียมีความคิดที่จะแตกลายธุรกิจเพิ่มมูลค่าเพิ่มเลยนะมันเป็นธรรมชาติที่ดีของผู้ประกอบการคราวนี้ลูกเนี่ยตั้งใจจะออกจากธนาคารมาเนี่ยเพราะว่าเห็นโอกาส ที่จะทำเงินได้มากกว่าธนาคารไหมแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องออกมาเป็นชาวนาไหมคือมาทำมูลค่าเพิ่มในในนานี้อาจจะไม่ต้องเกี่ยวข้าวไม่ต้องอะไรคิดอย่างนี้เปล่า
ผมคิดอยู่สองแบบครับ คือแรกสุดเลยความคิดแรกก็คือที่เป็นสำคัญสุดก็คืออยากอยู่บ้านดูแลพ่อแม่เพราะว่าอายุเยอะแล้วเพราะว่าผมไม่รู้ว่าท่านจะอยู่กับผมได้นานแค่ไหน ถ้ายังไงวันเนี้ยถ้าผมทำได้ผมจะทำให้ดีที่สุด นะครับและทางที่สองก็คืออาชีพทำนาเนี่ยมันก็ผมเห็นมาแต่เด็กแล้วผมก็รู้สึกผูกพันกับมันผมอาจจะไม่ได้ทำอย่างคุณพ่อก็อาจจะเป็นผู้ประกอบการอย่างที่บอกก็คืออาจจะทำแบบอื่นหรือทำวิธีไหนก็ได้ที่ให้ได้ผลผลิตออกมา การที่ผมจะทำแบบนั้นได้คือผมต้องทำนาเป็นก่อน ผมต้องเก่งก่อน ไม่งั้นผมจะไปสั่งใครหรือบริหารงานยังไง
ข้อมูลเพียงพอพร้อมจะตัดสินค่ะขอ ตัดสิน เลือกคุณลูกค่ะ
ท่านประธานครับ เหตุผลใดครับที่ถึงตัดสินให้กับคุณลูกครับ
ชาวนาที่ประสบความสำเร็จขนาดเนี้ย มันแทบหาตัวไม่ได้นะ ชาวนาหลายสิบล้านอะ มีอย่างเงี้ยหนึ่งคนแล้วการสืบทอดธุรกิจเนี่ยไม่ใช่แค่สืบทอดแต่ธุรกิจมันต้องสืบทอดอุดมการณ์และความคิดคุณพ่ออาจจะบอกว่าเมื่อไหร่กลับมาก็ได้แต่ว่าความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นได้เยอะถึงเราจะแข็งแรงก็ตามกลัวว่าสิ่งที่คุณพ่อมีและทำได้เป็นองค์ความรู้เนี่ย มันจะสูญหายจากประเทศถ้าเกิดไม่ถ่ายทอดให้ลูกคนนี้เอาไว้เป็นอีกทายาทหนึ่งที่โชว์ว่าชาวนา สามารถไม่ยากจนชาวนาสามารถทำเงินได้ไม่ใช่แค่ชาวนาเงินล้านเหมือนคุณพ่อนี่เขาชาวนาร้อยล้านพันล้านถ้าเป็นไปได้เพราะเขาได้ถูกคุณพ่อส่งไปเรียนจนมีความคิดที่การจัดการนั้นเนี่ยหลากหลายมากขึ้นถ้าเกิดอยู่ธนาคารค่าเสียโอกาสมันจะมีอายุต้องกำลังหนุ่มแน่นเข้าสามสิบแล้วนะความรู้ที่เขาไปทำอยู่ที่ธนาคารเขารู้ระบบแล้วแล้วมันไม่น่าจะมีมากกว่านี้แต่ถ้าทางเนี่ย ให้คนทำในสิ่งที่ใจเขาไม่รักอะเด็กเจเนอเรชันรุ่นใหม่ไม่ชอบเป็นลูกจ้างใครแต่ลูกคนนี้มีใจเต็มร้อยที่ทั้งอยากจะมาเรียนกับคุณพ่อเพราะรักคุณพ่อมากแต่ทีนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังรู้สึกเหมือนวันนั้นที่คุณพ่อคุณแม่พาเขาไปหาหมอแล้วตัวเองเปียกอยู่สองคนแล้วลูกไม่เปียกเลยอะ แต่เขาอายุสามสิบแล้วค่ะที่ไม่อยากให้เขาลงมานาก็ไม่อยากให้ลูกเนี่ยส่งลูกเรียนสูงๆเนี่ยชาวนาคิดอย่างเงี้ยให้เขาไม่ต้องมาทำนาเขาจะลำบากเขาต้องมาตากแดด แต่ความจริงแล้วนะเหมือนคุณพ่อว่าตากแดดแล้วแข็งแรงนะอยู่ห้องแอร์อาจจะตายเร็วก็ได้เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้นะคะเขาคนนี้ควรจะได้กลับมา สืบทอด เจตนารมณ์เรียนการทำนาทำยังไงไม่ให้จนแล้วก็เรียนรู้อุดมการณ์พ่อก็ต้องสอนเขาว่าไอ้นี่ไม่ควรทำนะไอ้นี่ควรทำนะถ้ากลับมาตอนคุณพ่อป่วยแล้วมันสายเกินไปด้วยเหตุนี้ถึงตัดสินใจเข้าข้างคุณลูกค่ะ
คุณเกรียงศักดิ์ครับ มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ผมเชื่อได้ว่า คุณเกรียงศักดิ์คงจะมีคำพูดอะไรหลาย ๆคำพูด ที่อยากจะบอกคุณพ่ออยากจะสร้างความมั่นใจให้กับคุณพ่อ เชิญเลยครับตอนนี้
ผมเห็นพ่อมาตั้งแต่เด็กๆ เห็นพ่อเหนื่อย เห็นพ่อทำงานหนักเพื่อให้ลูกเนี่ยได้เรียนได้สบาย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยรู้เลยว่าความเข้าใจของพ่อเนี่ยคือพ่อต้องตั้งการต้องการให้ลูกเนี่ยสบายที่สุดไม่ต้องเหนื่อยเหมือนตัวเอง แต่ว่า เอ่อถามผมถามพ่อตลอดว่า พ่อเมื่อไหร่จะหยุดพักผ่อนสักทีเถอะไม่ต้องสร้างสมบัติไม่ต้องสร้างของให้ผมเยอะเดี๋ยวผมทำเอาเอง นะครับแต่ว่าที่ผมต้องการที่สุดเลยก็คืออยากให้พ่อพักผ่อนสบาย ที่เป็นแบบนี้ไม่ใช่อะไร เพราะว่าผมรักพ่อมากนะครับ ขอกอดที
ผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการทำธุรกิจในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามทีแม้กระทั่งชาวนาเงินล้านแบบคุณพ่อนี่นะครับก็ยังมีปัญหาความขัดแย้งเลยนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ทำธุรกิจในครอบครัวแล้วมีประเด็นความคิดเห็นที่ขัดแย้งแตกต่างกันการประกอบธุรกิจในครอบครัวความสุขและผลประกอบการต้องดำเนินควบคู่ไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวพรหมพันธ์ทุกๆท่านนะครับรวมถึง commentator ทุกๆท่านรวมถึงท่านประธานสูงสุดคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งรวมถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านนะครับขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ วันนี้เวลาของ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัวหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ครับทุกวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้นะครับวันนี้พวกเราทุกคนต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
หลายๆครอบครัวนะครับก็จะมีข้อถกเถียงกันว่าเอ๊ะคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับควรจะต้องไปหาประสบการณ์นะครับหรือว่าทำงานข้างนอกก่อนที่จะกลับเข้ามาทำงานในธุรกิจของตัวเองซึ่งในหลักการแล้วเนี่ยนะครับการที่ทายาทหรือว่าเด็กรุ่นใหม่นะครับไปลองทำงานอยู่ในบริษัทอื่นๆก็จะเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ชีวิตการทำงานของคนที่เป็นลูกจ้างการได้เรียนรู้ในเรื่องของระบบหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆจากองค์กรอื่นแต่อย่างไรก็ตามก็มีช่วงเวลาที่เหมาะสมสั้นเกินไปทายาทก็จะไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันคือยังไม่เห็นผลงานที่จับต้องได้ยังไม่ได้ซึมซับหรือว่าเรียนรู้ know how หรือว่า knowledge ระดับที่จะนำไปใช้งานต่อแต่ถ้านานจนเกินไปเกินวัยที่จะกลับเข้ามาทำงานแล้วบางทีเขาก็หมดไฟคนที่อยู่ในองค์กรก็จะไม่ยอมรับเนื่องจากเขาเข้ามาในตำแหน่งที่มันไม่เหมาะสมดังนั้นเนี่ยการจะกลับเข้ามาทำงานของทายาทเนี่ยจึงมีช่วงเวลาซึ่งปกติเนี่ยสัก สามถึงห้า ปีน่าจะเป็นเวลาที่พอดีครับ
การสืบทอดธุรกิจเนี่ยไม่ใช่แค่สืบทอดแต่ธุรกิจมันต้องสืบทอดอุดมการณ์และความคิด
ถ้าเปิดหน้าร้านตอนเนี้ยซุปมีอยู่สองตัวสลัดมีอยู่สามตัวมันพอที่ไหน
นี่ไงทำอยู่
อ่ะก็ถ้าบอกจะเปิดปั๊บเนี่ยถ้าเปิดเร็วๆเนี่ยมันไม่ทันไง
เดี๋ยวคุณการก่อร่างสร้างร้านเนี่ยนะ มันก็อยู่ประจวบพอดีร้านเสร็จปุ๊บซุปมาปั๊บทำเสร็จถ่ายรูปลงเน็ตเฮ้ยมูนเทส
มันก็กระจายข่าว
ให้ชีวิตงดงามด้วยความรู้